สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับในช่อง SOMCHAN นะครับผมวันนี้ผมจะมานะครับ รีวิวครับหลังจากการที่ใช้งานนะครับท่อ Burnout นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับอาอาจจะได้ดูคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับตอนนั้นผมได้ทำท่อมานะครับผมเป็นของแบรนด์ Burnout นะครับผมก็ตอนนั้นเป็นแค่ slip-on นะครับแต่ตอนนี้ครับผมได้ ทำทั้งระบบเป็นไทเทเนียมแล้วนะครับผมอันนี้ตัดของเดิมออกมาเลยครับอันนี้เดินงานใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับผม งานไทเทเนียมเจนนี้นะครับผมทำที่ร้าน เอ็ม ที Shop นะครับผม ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับถือว่าไม่แพงนะครับสามารถจับต้องได้นะครับก็ เชื่อมสวยๆเลยนะครับผม หลายคนนะครับที่เคยฟังคลิปเสียงนะครับ ผมลงไว้ประมาณเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับก็ลองกลับไปฟังดูได้นะครับผม แล้วก็จะให้มาฟังนะครับรอบนี้ก็คือแบบ full system เลยนะครับผมว่าจะ เสียงเพราะกว่าเดิมไหมหรือว่า ลั่นกว่าเดิมไหมนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะรีวิวพร้อมกับให้ฟังเสียงท่อนะครับทั้งเดินเบาแล้วก็เดี๋ยวรอบตัดเลยก็ได้นะครับผมผมจะมารีวิวนะครับหลังจากที่ได้ไปเปลี่ยนชุด full มานะครับว่าก่อนใช้งานกับหลังใช้งานนั้นเป็นยังไงนะครับผมก็เริ่มแรกครับของเก่ามันเป็น slip-on เนาะมันแล้วของเก่ามันก็เอ่อมี cat นะครับมันก็จะอั้นๆหน่อยนะครับผมก็หลังจากที่ผมไปทำมานะครับผมก็อัตราเร่งนะครับติดมือมากกว่าเดิมนิดหนึ่งอันนี้จากความรู้สึกนะครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้น dyno test หรือว่าไม่มีตัวเลขนะครับที่จะมาบ่งบอกได้ว่ามันมากหรือน้อยนะครับแต่ความรู้สึกคือว่าบิดติดมือมากกว่าเดิมนะครับก็ลำดับต่อไปก็หลังจากที่ทำชุด full เสร็จแล้วก็ จะเข้าไปตั้งวาล์วตอน สองหมื่นสี่พัน โลนะครับก็จะทำการ remap ด้วยนะครับผมน่าจะขับสนุกมากกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไป remap ที่ร้านช่างไอนะครับเดี๋ยวก็รอให้รถเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอฟ คันนี้นะครับถึงระยะของมันก่อนอผมจะขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับผมด้วยที่ว่าท่อแต่งนะครับมันก็จะมีเรื่อง ของน้ำมันเครื่องนะครับที่จะหายก็คือว่าเราขับไปรอบสูงๆเนี่ยต่างจากรถศูนย์นะครับที่ใส่ท่อเดิมนะครับก็อัตราการกินน้ำมันเครื่องหรือว่าการระเหิดของน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่มีท่อแต่งหรือว่ากำลังใช้ท่อแต่งอยู่นะครับก็หมั่นเช็คนะครับน้ำมันเครื่องบริเวณตาแมวด้วยนะครับผมส่วนตัวผมแล้วก็จะเช็คอยู่เสมอนะครับผมใช้ตัวนี้ครับเป็นของ Repsol นะครับตัวนี้ใช้ดีมากใช้มาตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับอันนี้เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือจะมาแนะนำนะครับใช้ดีมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังแบบเดินเบากันก่อนนะครับว่าจะเพราะหรือทุ้มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองอุณหภูมิเครื่องปกติเดี๋ยวก็จะ ลองตัดให้ฟังนะครับทางที่ดีอยากรบกวนให้ผู้ชมหรือผู้ฟังณขณะนี้นะครับผมก็ลองใส่หูฟังนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะครับผม ไปฟังกันเลยครับ เดี๋ยวลองฟังแบบใกล้ๆดูเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเสียงนะครับ หลังจากอุณหภูมิเครื่องปกติแล้วนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Somchan ด้วยนะครับผม ครับก็หลังจากที่ฟังไปแล้วนะครับผมลั่นกว่าเดิมด้วยนะครับผมขวัญใจด่านตรวจเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับท่านผู้ชมก็ระหว่างคลิปที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ตรงตัว ไอ น่าจะอยู่ด้านนี้นะไม่ด้านนี้ก็ด้านนี้แหละเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็จะได้มาเปรียบเทียบกันว่าตัวที่ทำ full system แล้วกับแค่ slip on เสียงมันจะเพราะหรือแตกต่างยังไงก็ฝากรับชมคลิปนี้แล้วก็ที่ผมเคยถ่ายไปด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Somchan ด้วยนะครับจะได้นะครับผมไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับเกี่ยวกับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ คันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Somchan ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
Is you're fine when you do what you do.
And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl. Yeah, just let me be your man, girl.